สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ในเซิร์ฟ beta episode นี้จะเป็น episode สั้นๆที่เราจะมารายงานตัวว่าเราได้ฟาร์มของใน End City นานมาก ก็ได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะ คือแบบเยอะมากๆอ่ะ ก็ได้อุปกรณ์มาด้วย แล้วก็ได้พวก shulker shell มาทำ shulker box อะไรอย่างเงี้ย ส่วนปีกก็นี่เลย จึ๊บ อือหือ ได้มาเพิ่มสี่อัน เรามีอยู่ในตัวสองอันเนาะ แล้วก็รวมกับที่เพิ่มมาสามอันก็จะได้มาเป็นหกอัน ตอนนี้เรามีปีกหกอัน โอ้โห เยอะมาก พูดเรื่องดีๆกันมาเยอะแล้วลองมาพูดเรื่องที่ไม่ดีกันดีกว่า เราทำ shulker box ที่ใส่อาวุธที่เราได้มาตกไปส่วนหนึ่งก็คือ อาวุธที่เราได้มาก็จะน้อยลงก็คืออันนี้คือเรื่องที่ไม่ดี โอ้โห ประตูทางกลับบ้านนี่ไง จะกลับบ้านเลยไหม หรือว่าจะไปต่อ ไปต่อก็ได้ เผื่อได้ปีกมาเพิ่มอะไรเงี้ย ดีมากๆเลย โอ้โห โอ้ย เขารู้ว่าเราต้องการ เขาเลยโผล่มาให้เรานี่ไง อุ้ย โอ้ย ของน้อยจัง มา เออ ไม่ขนามือหรอก ใช้ปีกสู้กับ shulker ง่ายขึ้นเยอะเลย ทำให้เราไม่ต้องพก Ender Pearl อุ้ย นี่ก็มีของอยู่ แค่เกาะเราจะเสีย เราจะเสียเกาะไปประมาณนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ไงข้างในเดี๋ยวนะ ต้องเข้าไปก่อน เอาของในกล่องก็พอ เราต้องการอาวุธ นี่ไง มีแร่ด้วย อู้หูย Shulker Box เนี่ยเป็นสิ่งที่โคตรดีเลยนะ ทำให้เราพกของได้เยอะขึ้นน่ะ เราชอบมากๆเลย ที่เหลือก็จัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยเลย อี พี นี้ก็คือ episode แห่งการขิง ขิงว่าเรามีของมีปีกเยอะแค่ไหน <laughs> เอาจริงเราก็มารายงานตัวไว้แหละว่าเราไปฟาร์มมานะ เออ เราไม่ได้เสกอะไรเงี้ย แล้วก็รายงานตัวให้ดูเนาะ เดี๋ยว อีไอ้พวกนี้มัน เฮ้ย เคลียร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เราจะไปคัดแยกกันว่าอะไรใช้ได้บ้าง อะไรใช้ไม่ได้บ้าง ก็ต้องไปดูกันเนาะ นี่ไงประตูทางกลับบ้าน เอ้ยเอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยอาจจะขึ้นยากขนาดนี้ มา อีกรอบนึง โอ้ย หาลาก รอบนี้ต้องได้แล้วล่ะ ใช่ไหม เอ้ย เอ้ย ได้สักที วิ มาโผล่ที่สตองโฮ ไม่ใช่เรื่องที่แปลกเท่าไหร่ เรา save เตียงไว้ที่นี่เนาะ เลยมาโผล่ เดี๋ยวเราจะกลับกันเลย ตั้งแต่มีปีกอะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะ เดี๋ยวนะ นี่ไง โอเค จอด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 ก่อน ไฟ rocket จะหมด เอากล่องสีขาวมา เอา Ender Chest มาก่อน Ender Chest วาง เอากล่องสีขาว อันนี้อ่ะ กดเปิดกล่อง แล้วก็มี gunpowder กับกระดาษอยู่ ครับ เป็นไฟ rocket นี่ เดี๋ยวนะ ใกล้ถึงบ้านแล้วใช่ไหม ดูจากพิกัด ใช่แหละ ใกล้ถึงบ้านแล้ว นี่ไง ถึงบ้านแล้ว โอ้โห ก็จะถึง มา เดี๋ยวเราต้องไปที่ location หลักของเราคือโกดังเก็บของ เดี๋ยวในอนาคตสัก อี พี เราต้องมาปิดหลังคาให้โกดังเก็บของของเรากันหน่อยละ แต่เปิดหลังคาไว้อย่างนี้ก็สวยนะ ก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยว เอิ่ม เออ ต้องวางของก่อนสินะ เอามาเลย ของที่เราได้ทั้งหมดก็อยู่ในกล่อง ห้ากล่องนี้มา วางเลย ได้ของมาค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะ ก็ได้พวกชุดเกราะ พวกอุปกรณ์มานิดๆหน่อยๆ แล้วก็ได้พวกแร่ พวกเกราะม้า แล้วก็ได้พวก shulker shell มา พวกเป็นทรัพยากรของเรา ที่เพิ่มขึ้นมาเนาะ นี่ก็จะมีแร่เหล็ก มีแร่ทอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชุดเกราะ แล้วก็แบบพวกจำพวก shulker shell ซะมากกว่า พวกของพวกนี้ก็มีเยอะนะ แต่เราต้องมาคัดเลือกกันก่อนว่าอะไรใช้ไม่ได้บ้าง เพราะว่าส่วนใหญ่ของที่มันใช้ไม่ได้จะมีเยอะกว่าของที่ใช้ได้ หรือไม่เราก็เอาไปตีรวมกันมันก็ใช้ได้แล้วนะ ขั้นแรกเก็บอุปกรณ์กับชุดเกราะเข้าลังพวกนี้ก่อน เป็นลังใส่อุปกรณ์กับชุดเกราะที่เราเตรียมไว้ ตั้งแต่ อี พี ที่เท่าไหร่นู่นเลยน่ะ จำไม่ได้ละ ประมาณ อี พี ที่สิบ สิบเอ็ด มั้งไม่แน่ใจ ทำไม enchant ดีๆจะอยู่ที่อุปกรณ์เหล็กซะมากกว่า ไม่เข้าใจ enchant เพชรคือแบบน้อยมาก นี่พวกอุปกรณ์เนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้เลย จริงๆเนี่ยได้เยอะกว่านี้อีกนะ ได้ประมาณสองลังครึ่งเลยอะ แต่เราทำกล่องที่ใส่อุปกรณ์หายไปกล่องหนึ่ง ก็เลยหมดเลยได้แค่นี้แหละ ต้องประดับกันหน่อยไหม มา จากการ craft redstone block มา แล้วก็วางตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ จากนั้นเอาหัวมังกร มาทำแบบนี้ วางข้างบน อื้อก็จะอ้าปากค้างๆแบบนี้ <laughs> น่ารักดี ก็เอาไว้ตกแต่งแล้วกัน อันนี้เป็นกล่องใส่อานม้า อานม้าถือว่าเอาไว้ประดับแล้วกัน เพราะว่าเราคงไม่ได้ขี่ม้าแล้วแหละ อาจจะแค่เลี้ยงม้าเฉยๆ อุ้ย <laughs> แฟนทอม เราไม่ได้นอนนานขนาดนั้นเลยเหรอ นอนก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหา ขั้นตอนต่อไปเราจะลองมาดูว่าจากการสำรวจครั้งนี้เราได้ shulker box มากี่ลัง อ่า เราจะลอง craft กันเลย สิบหกลังก่อน อุ้ย ยังไม่หมดเลย ได้อีกเยอะ ไม้ไม่พอ ตอนนี้จนไม้มากอ่ะ เมื่อมีปีกนิสัยเดิมเริ่มกลับมาอีกแล้วอ่ะ เดินไม่เป็นแล้วทีนี้บินอย่างเดียว ไม่รู้จักแล้วอะไม่มีขาตอนนี้มีแต่ปีก โอเคต่อไปก็อีเรท่ามาเลย จะทำปกคลิปซะหน่อย โอเค เอาแค่หกอันก็พอละ รู้สึกว่าเจ็ดอันมันจะเยอะเกินไป แล้วมันจะมีอันหนึ่งที่ไม่เข้าพวกด้วยไงที่เรา enchant อะก็ใส่ลงไปแค่นี้แหละ รวมๆแล้วนะได้กล่องมาประมาณสามสิบกว่ากล่อง ไม่เกินจริง ประมาณสามสิบกว่ากล่องอะแล้วก็ปีกอีกประมาณ หกอันจากการสำรวจครั้งนี้ นี่มันจะเป็นแบบนี้สวยงามสุดๆเลย อ่า เรียงกันแบบนี้ โอเคสำหรับ episode นี้ก็เป็นตอนสั้นๆ ไม่มีอะไรมาก ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวไปทำรายงานส่งอาจารย์ละ